ไปสำรวจอารยสถาปัตย์ Friendly Design กันที่ปั๊มปตทสาขาใหม่ล่าสุดที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองปากทางเข้าสู่โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีที่ปั๊มปตทสาขาวังจันทร์แห่งนี้ได้สร้างทำอารยสถาปัตย์แบบจัดหนักมากก็เพื่อให้ทุกคนที่มาใช้บริการมีความสะดวกสบายทันสมัยและปลอดภัยครับ
และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ปตทสาขาใหม่ล่าสุดอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็มีอารยสถาปัตย์ครบวงจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ
อ่า
ทางลาด และห้องน้ำค่ะ
ลินคะเราพูดถึงทางลาดมาก็เยอะแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาจีนทางลาดว่ายังไงบ้างคะ
อูจังอ้ายโพเต้าค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าจะบอกว่าทางลาดที่นี่สุดยอดไปเลยล่ะ
这里的无障碍坡道太好了，
สุดยอดเล
耶！
ย
ไปทัวร์อารยสถาปัตย์กันต่อกับคณะภริยาทูตนานาชาติร่วมรณรงค์ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ Friendly Design ให้ทุกพื้นที่ทั่วไทยมีการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทุกวัยและทุกสภาพร่างกายโดยคณะภริยาทูตได้เดินทางไปชมการสร้างทำอารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยที่วิหารหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรในกรุงเทพมหานครโดยมีท่านพระพรหมมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารให้เกียรตินำคณะภริยาทูตนานาชาติเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์และพระวิหารอารยสถาปัตย์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรครับ หลังจากเที่ยวชมอารยสถาปัตย์และความงามอลังการขององค์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรแล้วคณะภริยาทูตนานาชาติจะมีความคิดเห็นอย่างไรในการมาทัวร์อารยสถาปัตย์ในครั้งนี้ต้องไปถามคณะภริยาทูตกันละครับ
วันนี้สนุกมากนะคะ สนุกจริงๆ ได้มาดูหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ซึ่งยังไม่เคยมาเลยนะคะ พูดถึง Friendly Design นะคะ ก็คือก็จะมีมาดามจากชิลี ซึ่งค่อนข้างที่จะขลุกขลักนิดหน่อย เพราะว่าท่านท่านเป็นท่านต้องใช้ช่วยท่านช่วยนะคะ ก็ท่านก็เดินสะดวกสบาย แล้วเราก็ไปดูห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมีความรู้สึกว่า เป็นตัวอย่างได้ค่ะ
For me, it's very hard to go into the temples usually because it's a lot of uh, stairs and you have to climb up and down. That's in the feeling of today, I appreciate it more. As universal standards, I think it's great. I think they should do more like that, you know?
Oh, should do more like this in Thailand.
Yes, more like that, because there is a lot of places I cannot just go in because it's too many stairs.
But this place,
This is very good.
wow, okay.
<laughs>
I think it's a very friendly environment. Not seen uh, many elevators that you, you, you find in this most of the places either. Uh, it welcomes disabled people as well as um, old people. It's a very friendly environment for old people, not only disabled people. So I think it's a very friendly environment.
Uh, Madam, how do you think about this temple? Do you like it?
I like it, yes.
It's friendly for the physically challenged. In this place, we keep going back here. We have uh, accessibility of roads for them.
I like the temple and the most I like the beautiful Buddha statue, and I am very happy to learn about the whole history of the temple and the statue. It's very well explained downstairs in the museum, and I like I like it very much.
นี่นะครับ คณะภริยาทูตนานาชาติ ร่วมรณรงค์ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ประเทศไทย สะดวกปลอดภัยใครๆก็มาเที่ยวเมืองไทยได้ทุกคนครับ Friendly Design Thailand ช่วงหน้าชุมชนหลักห้าเดินหน้าอารยสถาปัตย์ฟื้นฟูการท่องเที่ยววิถีไทยริมคลองดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี